สวัสดีครับ พบกับเราครับ พาตูลูช้างคู่ใจ พลายขวัญเมือง แล้วก็ครอบครัวตัวกลม ครอบครัวช้างนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ที่บ้านสวนนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านสวน เรามารอลุ้นกันนะครับ วันนี้นะครับ เนี่ยคือทางเข้าบ้านตูลูนะครับ โอ้ น่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะไอเทลาดมาก่อน รถไถดันมาก่อน น่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นทางทำใหม่ด้วยครับ ทางทำใหม่ด้วยนะครับ น่าจะเทแล้วก็เอารถไถดันมาก่อนนะครับ เนี่ยเรารอลุ้นก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ทางของเรานะครับ นี่ช่างเอี่ยวเอามาลงให้นะครับ วันนี้ ลุ้นกันเลยครับ ลุ้นกัน เพราะว่าก็ธรรมดานะครับ เป็นทางทำใหม่นะครับเนาะ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันต้องลำบากนะครับ นี่ก็น่าจะเอารถดันมาก่อนนะครับ ดันเป็นทางก่อน ดันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
นิกมาใช้บริการแบบนี้
<laughs> อ๋อ คือน่าจะเทมาเป็นทางก่อนเรื่อยๆ เทมาเรื่อยๆ ครับ เนี่ยดันไปก่อนนะครับ ดันทำทางก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วน่าจะมาไม่ได้นะครับ อันตราย กลัวรถติดนะครับ ต้องใช้รถไถเป็นตัวช่วยเปิดทางก่อนนะครับ นี่อ่ะ ยังไงก็ลุ้นช่วยกันนะครับ ลุ้นช่วยกันว่าทางของเราในครั้งนี้จะสำเร็จรุ่ร่วงด้วยดีหรือเปล่านะครับเนาะ โอ้ จะเล็กเอาหินเม็ดเล็กมาลงเลยตัวนี้ เม็ดเล็กเลยตัวนี้ เนาะ หินคลุกเลยตัวนี้ หินคลุก แน่นเนี่ย มันแน่นๆ พอนี้เสร็จแล้วก็ค่อยเอาเม็ดใหญ่มาลง นะ นี่หินคลุกแน่นอนครับนี่ โอ้ แต่ละคนต้องใช้ความสามารถมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนาะ ทีมงานช่างเอี่ยว ลั่นทุ่งนะครับ เชิบเชิบ โอ้ย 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 อ้าว ทำทางก่อน ทำทางก่อน โอ้ อลัง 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 เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับสำหรับหินคลุกอันนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหินแน่นดีเลยนะครับ ถ้าลูกใหญ่จะยากหน่อย เรามารอดูกันนะครับว่า ต่อไปรถมานะครับ ก็ต้องเคลื่อนออกก่อน เนี่ยเข้ามาเทอีกแล้วรวมด้วยช่วยกันเด้อ ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับ เอา หลบก่อนครับหลบก่อนเดี๋ยวดิ โอ้ถอยยาวแล้วลูกพี่ยาวเลย
เนี่ยบ้านสวนเกษตรศิลป์ครับ
ยาวเลยครับลูกพี่ยาวเลย
ตอนนี้กำลังเอาหินคลุกมาลงนะครับ
นี่
โดยช่างเอี่ยว
ช่างเอียวลั่นทุ่งครับเชิบเชิบ
เนี่ยครับใช้บริการได้นะครับ จะลงหินคลุกตลอดแนว
มาอีกแล้วนะครับถ้าคันนี้เข้าได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ งานระวังรถนะลูกเด้อ
พ่อ
อ้าว เดี๋ยวก็น่าจะดำอีกนะครับแล้วก็ใช้รถปรับอีกนะครับ นี่ครับดูครับ ทางของเราลึกมากเลยนะครับนี่ประมาณ3
จะเทเป็นระยะระยะ
เมตรได้นะครับโอ้
จะเทเสร็จเป็นระยะระยะเลย
บรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่บ้านสวน
ถอย
ของเรานะครับพาตูรูขวัญเมืองนะครับ โอ้ไปได้อยู่ลูกพี่ โอ้ไม่มียุบเลยครับไม่มียุบเลย โอ้ไม่มียุบเลยนะครับนู่น เข้ามาได้นะครับสบายแบบเชิบเชิบเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
ครับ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 มาครับเจอ
ไม่ยุบเลยลูกพี่ ไม่ยุบหรอก อ้าวป๋าใหญ่มาแล้วป๋าใหญ่มาแล้วนะครับป๋าใหญ่มาแล้ว
แต่มันถอยถึงนู่นเลยไงพี่ป๊อก มันถอยถึงนู่นเลยนะ ดูไปแล้วอ่ะ
ได้เพราะว่าแน่นอยู่แน่นอยู่ แน่นอยู่แน่นอยู่จัดไป นะครับ ตอนนี้หัวหน้าทีมงานบอกว่าลูกพี่บอกว่าสั่งถอยเลยลูกพี่สั่งถอย
ตายเลยไม่มียุบเลย
ไม่มียุบครับไม่มียุบลูกพี่สั่งถอยเลย เพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่มั่นใจนะครับยังไม่มั่นใจก็เลย เซิร์ฟให้รถดันไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้ มั่นใจแล้วมั่นใจแล้วเข้ามาเลยลูกพี่ ยาวเลยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ลูกพี่ทำไมเหยียบแรงเถอะ ลูกพี่เอียวครับลูกพี่ โอ้ โอ้ ลูกพี่จัดแล้วลูกพี่เหยียบเบาเหยียบเบาเลย วู้ ช่างเอี่ยวเชิบเชิบมาเลยครับเหยียบเอาเหยียบเอาเลย นี่ครับ ช่างเอี่ยวมาบอกว่าเดี๋ยว พี่จัดเองน้อง โอ้โห เดี๋ยวหมูก็ตกใจ มั่วแล้วมั่วแล้ว โอ้ ตกใจหมดเลยครับเราได้ตกใจนะครับ ดูครับประดับแสงสีเสียงพร้อมเลยครับช่างเอี่ยวเชิบเชิบ สวัสดีครับ ทำอะไรเสียงดังแท้
อุ้ยหมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ช้างมาไว้นี่เหรอต่อไปนี้
ครับ
เว้ยดีแท้
กำลังทำบ้านอยู่นะกำลังทำบ้านช้างอยู่ เรามาลุ้นกันนะเนี่ยมาดูบ้านสวนได้นะครับวันหลังก็ไปมาเล่นด้วยนะ เนี่ยช่างเอี่ยว ลั่งมาถึงนี่เลยครับเมื่อกี้ลูกน้องบอกว่าโอ้ กลัวรถติดนะครับแต่ว่าพอลูกพี่มาถอยยาวเลยยาวเลยพี่ยาวเลยเขาว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ประมาณนี้แล้ววิ่งไปเลยเนาะ มาเร็วเหรอ
เนี่ยครับ
เนี่ยจะถอยมาตรงนี้
เหยียบยังไงไม่ได้ดูคนข้างหลังเลยเหยียบคนข้างหลังไม่มีที่หลบเลย โอ้ลูกพี่ นี่ฮะ จัดหนักจัดเต็มนะฮะ
พ่วงลงนี้ไม่มียุบแล้ว
<laughs> ถ้าพ่วงลงมาไม่มีอาการแบบนี้นะครับเราสบายๆเลยนะครับเพราะว่าพ่วงนี้
สบายสบาย
ช่างเอี่ยวเท่าไหร่50 ตันบ่ พ่วงอะทั้งแม่ทั้งลูกอะ
รวมน้ำหนักรวมน้ำหนักรวม
น้ำหนักรวม
ก็เนื้อก็30 ตัน
อ๋อเนื้อ30 ตันนะครับแต่ว่าทั้งคันทั้งอะไรก็รวมกัน50 ตันแต่ว่า ทางเรานี่ไม่มีอะไรยุบเลยนะครับนี่ ก็ถือว่าผ่านเด้อพี่น้องเอ้ยทีนี้ช้างเข้ามาไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> แต่ว่าไอ้คันใหญ่มายังไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ นะครับ นี่รังการงานสร้างครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะครับตัวใหญ่ ตูรูตัวใหญ่ก็เอาอะไรใหญ่ลงมาให้ตูรูนะครับนี่ของตูรูเขาต้องใหญ่และอลังการนะครับ เนี่ยครับก็เป็น สถานที่นะครับสถานที่ที่ ของตูลูนะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับนี่
เล็กตัวคันต้นนี้ได้เอามาไหม เอามาให้เขาหน่อย
เนี่ยครับไอ้บ้านพักตูรูอันนี้ช่างเอว ได้ไหม เนี่ยครับกำลังก่อสร้างเลยนะครับนี่ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีโครงการนะครับจะเอาลงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ลงหมดเลย เพราะว่าถ้าไม่ลงนะครับรถไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเราก็ต้อง วิ่ง10 ล้อของเราเข้ามาข้างในนี้นะครับ นี่นะครับนี่โอ้ย บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่บ้านสวนบ้านพักตูรูแอนขวัญเมืองนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ชื่อนะครับ แต่ว่าเหมาะเตาะมากเลย ในยามเย็นก็นั่งดูตะวันตกดินนะดูช้างกินหญ้าดูช้างกินอาหารนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็คือโครงการของเราก็เนี่ยกำลังสร้างเลยนะครับกำลังสร้างเลย ต่อไปนะครับมาพ่อแม่ FC นะครับท่านใดนะ ที่มาหาเราก็มาที่นี่เลยนะครับ มาที่นี่เลย มาพบกับบรรยากาศแบบบ้านสวนนะครับ เหมาะมากนะครับ บรรยากาศดีดีนะครับ ดีมากมายเลยนะครับนี่ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ ถ้าอยากให้เรา take care ก็เข้ามาชมพาตูรูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองเยอะนะครับ แล้วก็ครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ เข้ามาให้กำลังใจ ครอบครัวช้างเยอะๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าข้ามโฆษณาเด้อช่วยลูกช่วยหลานด้วยนะครับ เนี่ยครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ